ពេលជួបគ្នាដំបូងបងឃើញសង្សារអូនកំពុងកាន់ដៃស្ងួនពេលជួបគ្នាម្ដងទៀតស្រាប់តែបងបែរឃើញគេអោបអ្នកដទៃពេលជួបគ្នាថ្ងៃថ្មី។
สวัสดีครับผมจูซันเกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่ใน การ รีวิวนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้านะครับก็คือ นี่ อืม คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดอ่า SINGO นะครับ โกอ่า Pro Series Backlight KB เจ็ดหนึ่งแปดนะครับซึ่งตัวสินค้าออกมาได้ เยี่ยมมากครับผม อืมดูกันเลย แหม อืม ครับ ส่วนนี่คือสิทธิ์อ่าคีย์บอร์ดนะครับ สายเป็นสายถัก ครับเป็นหัวอ่า ยู เอส บี นะครับผมนะเอ้ยสายอ่า สายถักอ่าเยี่ยมเลย อ่านะครับ ส่วน อ่า ลูกเล่นของมันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม นี่ เอาละฮะตอนนี้เราก็ มาผมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ผมปิดไฟมันไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง การที่เราจะเปิดไฟก็คือกด ก็ถ้าทางจะไม่เห็นนะนี่ อ่ากดปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็กดอ่า เอส แอล นะครับ อ่ากดเอ้ยไม่ใช่ กดแป้นบวกนะครับ อ่าเนี่ย อ่านะครับอ่าปุ่ม เอฟ เอ็น แล้วก็ แค่นี้นะครับ ซึ่งปรับได้สี่ สี่จังหวะนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ สามนะครับถ้าสี่ก็คือดับนะครับเดี๋ยว นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสามจังหวะนะครับ อ่านะครับโอออกมาได้แจ่มมากครับผม ปุ่มถอดได้นะครับปุ่มเดี๋ยวแต่ว่าเสียที่มันเป็นคีย์บอร์ดยางนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่านะครับนะ ออกมาละ ยางเฟียสเลยมึงเอ้ยนะ อี เอส ซี นะครับ Escape นะครับ ชิปอ่าโอเค อ่าต่อไปเวลาวิธีตอนเปลี่ยนไฟนะเปลี่ยนได้สามสีนะครับ มีสีม่วงกด เอฟ เอ็น แล้วก็ไปที่ เอส แอล นะครับแปะนี่น้ำเงิน แปะ สีแดงนะครับสามสีนะครับเหมือนเอาไว้เวลาเล่นบีดแพดในคอมนะครับรันแพดนั่นเองนะครับ อ่าก็ ผมก็ซื้อมาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ อ่านี่เป็นเมาส์นะครับเมาส์ไฟนะครับยี่ห้อฟีนิกซ์ซึ่งตัวเก่าก็ได้ทำการขายทอดตลาดให้เพื่อนไปแล้วนะครับผมโอเค ใครใครสนใจก็ซื้อมาใช้ได้นะครับว่า รับรองว่า ยอดมากครับนี่ อ่าแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันแถมมาให้อีกสี่อันนะครับ นี่แป๊บๆนะโอเคครับผม ยอด โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ